ซูมิน เธออยากได้สามีของฉันนักใช่ไหม งั้นก็เอาไอ้คนชั่วนั่นไปเลย ฉันจะลากพวกแกไปตายด้วยกันให้หมดเลย
แค่ตายไปเงียบๆไม่ได้หรือไง
จีวอน
เอ๊ะ พ่อเหรอ
ลูกต้องใช้ชีวิตให้มีความสุข เข้าใจไหม
นี่ฉันยังไม่ตายเหรอ จริงสิ ฉันรู้แล้ว ว่าฉันจะเอาคืนคนพวกนั้นยังไง
หล่อนควรจะดูแลสามีให้ดีกว่านี้สิยะยายคนไม่มีพ่อแม่น่ะไม่ได้เรื่องเลย
ยินดีที่ได้พบนะคะ ฉันคังจีวอนเองค่ะ
คุณจีวอน จะหลอกใช้ผม ยังไงก็ได้ครับ
คือว่าซูมิน ท้องนะคะ
ว่าไงนะ
ท้องเหรอ ไร้สาระ มินฮวานเขาเป็นหมันนะ เว็บตูนดราม่าสุดเข้มข้นแห่งปี สามีคนนี้แจกฟรีให้เธอ การแก้แค้นของจริงกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว